โอเค นี่เลยนะคะ ที่ที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อลือชามากเรื่องอาหารแล้วก็ วิวสวยนะคะ เพื่อนๆ ก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องนี่เลยนะคะ ค่าผ่านทางนิดหน่อยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาเที่ยวนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่คือสวย เราก็ต้องมี อันนี้เป็นคูปอง ลดอาหารและเครื่องดื่มได้นะคะ เพื่อนๆ ที่นี่เลยธาราคาเฟ่ที่หลายๆคนตามหานะคะ อืม สวยมาก เรามาถึงคือเย็นสดชื่นเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าริมน้ำก็ยังว่างนะคะ เดี๋ยวเราไป แต่ป๋าไม่ไหวแล้ว ฝนตกคนหายหมดเลย เราก็เลยได้มุมสวยเลย ว้าว สดชื่นมาก มีน้ำตกด้วย โอ้มีแต่มุมสวยๆ อย่าลืมแต่งตัวสวยๆ มาถ่ายรูปกันนะ แล้วก็อุดหนุนเขาด้วยนะ คุณ ดูสวนเขา คือสวยมาก โอ้ยสดชื่นมันเหมือนแบบอยู่เมืองในหมอกเลยอะปะ ดู เอาบรรยากาศโดยรอบก่อนนะ คือมาแล้วไม่อยากกลับเลยอะ โอ้มีลุงกินน้ำด้วย คือมีที่นั่งแบบว่าอากาศ และบรรยากาศ สุดฟินค่ะ อยู่ได้ทั้งวัน ฝนตกคนก็เลยน่าจะทยอยกลับกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆไปทางไหนดี เราจะไปดูริมน้ำฝั่งโซนนั้นก็มีไปเราไปทางนี้กัน อันนี้ ไปนี่เราสั่งกาแฟ นู้นขนมเค้กน่ากินอันนี้เราสั่ง เอ่อ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเดินเที่ยวก่อนนะคะ โอ้ จะบอกว่าน้ำอัญชันมะนาวอร่อยมากค่ะ เพราะเราเคยมากินแล้ว นี่อาหาร อืม ตรงนี้ก็เป็นมีห้องแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น ที่นี่ก็มี ริมน้ำยังว่าง เพราะว่าฝนตกคนหายหมดเลย ดีจัง <laughs> โอ้ สวย สวยมาก เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน ค่ะ ฝนอู้น้ำอย่างแรง ไปริมนี้เนาะ ว้าว ร้อยฝนตก แล้วเขาก็เก็บโต๊ะหมดแล้ว โอ้ น้ำเป็นสีนี้อีกแล้ว เพราะว่ารอยเพิ่งฝนตก ฝนเพิ่งหยุด โอ้เสียดายบรรยากาศตรงนี้จังเลย อากาศดีมาก ไปหาที่นั่งกัน ปัมปัมปัม โอ้โห ตรงนี้ก็ได้นะ โต๊ะห้า แดดส่อง มีคนลุกพอดี โอ้ ได้มุมนี้พอดีเลย ปกติคนจะแน่นมากนะคะเพื่อนๆแต่ว่าฝนเพิ่งตกไปคนเลยกลับหมดแล้วเหลือน้อยมากเราก็เลยได้มุมที่สวยที่สุดที่เราเคยมาตอนนั้นเรานั่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะมันคือเราก็คืออยากมานั่งมุมนี้แต่โต๊ะตรงนี้ไม่ค่อยจะว่างนะคะเพื่อนๆจะเต็มตลอดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราโชคดีนะได้มานั่งริมน้ำเลยได้นั่งนานตอนนี้บ่ายสามเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันนะคะเดี๋ยวมาชิมอาหารกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะที่ภูเฮ้ยไม่ใช่ที่ธาราคาเฟ่นะคะเขาใหญ่นะคะ ตรงเนี้ยอยากสวยเลยอยากลงเลย แต่น้ำมันไม่ใส แต่ก็ลงได้สวยงาม โอ้ย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะบอกแนะนำเลยนะคะเพื่อนๆที่ต้องการมาพักผ่อนหรือมากินข้าวแล้วก็นั่งชิลๆนานๆกันที่ธาราคาเฟ่นะคะธาราคาเฟ่บอกเลยอากาศดีวันนี้ เรามาก็โชคดีอีกเพราะฝนเพิ่งตกแล้วหยุดแล้วน้ำเลยไม่ใส ปกติน้ำจะเขียวปัดเลยแต่ฝนมันเพิ่งหยุด มันก็เลยเป็นสีนี้แต่ก็ยังเล่นได้อยู่ตรงนี้ ใส่แว่นกอง <laughs> สวย ฉันอยากมานั่งมุมนี้นานแล้วตอนนั้นมาฉันนั่งตรงนู้นฉันรอมุมนี้ว่างไม่เคยว่าง แต่วันนี้โชคดีเพราะว่าฝนมันตก คนก็กลับหมดเราก็เลยได้มานั่งมุมที่ สวยที่สุดเป็นมุมที่แบบว่าโอ้โหใครมาจะต้องเช็คอินมุมนี้เลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมมาก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ มาแล้วน้ำเราขอบคุณค่ะ น้ำเรามาแล้วนู่นน้ำมาแล้ว ขอบคุณนะคะป้าเดี๋ยวไป เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปชิมกันว่าอร่อยไหมแต่น้ำมะนาวก็อร่อยมากมะนาวอัญชัน น้ำไม่เขียว เราไม่ได้เข้าแต่ป่านะวันนี้ป๋าพามากินหรูมาก <laughs> นี่ที่ไหนไหนดูหน่อยดูแก้วแก้วแก้ว นี่ที่ธาราคาเฟ่นะคะน้ำอัญชันมะนาวอร่อยมากอันนี้น้ำอะไรจำไม่ได้แล้วอะที่สั่งไป
ใบบัวบก แก้ช้ำใน
แก้ช้ำใน <laughs> ช้ำมาก
ช้ำใน
ช้ำวันนี้จ่ายค่าอาหารไปหลายบาทแต่ว่าอร่อยนะคะเพื่อนๆนี่เลย ผัดไทยก็อร่อย นี่เลยที่ ธาราคาเฟ่เขาใหญ่เรามา น้ำไม่ใสแต่ก็ได้บรรยากาศอยู่ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตก อันนี้คือหิวแหละ อาพากินข้าวเร็วเพื่อนๆรออยู่ อืม แซ่บและซีด อืม อันนี้ไม่ได้หิวนะ เขากินยังไงอะสปาเกตตี้อะ อืม อร่อย นานๆจะหลอกป๋ามาได้ ปกติป๋าเรากินแต่ปลากระป๋องกางเต็นท์ นานๆจะหลอกป๋ามาได้วันนี้เราจัดถล่มทลายกันไปเลย นานๆป๋าจะตามใจเราสักครั้งนึงเดี๋ยวชิมผัดหมี่ก่อนนะ อืม และนี่คือบทสรุปของคนหิว สรุปคือจุกกระจุกกันไปเลย วันนี้ป๋าเขาใจดีดูพุงดูพุง วันนี้ป๋าใจดีพาคนขับรถแอดมิน
ตากล้อง
ตากล้อง แล้วใครอีก เลขา ช่างไฟมาเลี้ยงข้าว ยังกินกันไม่หมดเลย จุกๆอ่ะบอกเลยว่าจุก ถึงขนาดขอร้องขอชีวิตขอพิงอ่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้อง กลับบ้านกันแล้ว อาพามาเลี้ยงจุกเลยขอบคุณเจ้าภาพนะคะก็เพื่อนๆอย่าลืมแวะกันมานะคะกับ ธาราคาเฟ่นะคะที่เขาใหญ่นะปักหมุดมาเลยนะอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะช่องเที่ยวทั้งปีนะคะไปเที่ยวกันกับป่าต้อมนะ เดี๋ยวเราลากันไปกับน้ำตกที่ธาราคาเฟ่นะคะ โอ้ ตัวใหญ่มาก ไปค่ะเพื่อนๆได้เวลาลาจากกันจริงๆแล้วนะคะโอ้โหตรงนี้ตัวใหญ่มาก ถึงทางออกแล้ว ได้เวลาลาจากกันจริงๆแล้วนะคะ เพื่อนๆกับทริปนี้นะคะ เที่ยวกินนะคะ ไม่นอนพัก ไม่นอนค้างไม่กางเต็นท์นะคะ วันนี้เที่ยวและกินนะคะ วันนี้กับธาราคาเฟ่นะคะ ฝนลงเม็ดพอดีเลย อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กับช่องเที่ยวทั้งปีไป วันนี้กลับบ้านกันกับแม่รุ่งเรืองของเรา ไปแล้ว